สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ GC Subordinated Perpetual Bond หรือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุน ไถ่ถอนเมื่อเลิกบริษัท ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนกำหนด และมีสิทธิ์เลื่อนชำระดอกเบี้ยโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ครั้งที่ 1/2567 หรือที่เราขอเรียกสั้นๆว่า GC Subperp นะครับ หุ้นกู้ Subperp มีความแตกต่างและซับซ้อนกว่าหุ้นกู้ปกติทั่วไปดังนี้ครับ 1. ไม่มีกำหนดอายุ ท่านจะได้รับเงินต้นคืนเมื่อบริษัทเลิกกิจการ หรือใช้สิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ แต่บริษัทอาจไม่ใช้สิทธิ์ไถ่ถอนหลังครบ 5 ปี 6 เดือน หรือไม่ใช้สิทธิ์ไถ่ถอนเลยก็ได้นะครับ 2. เลื่อนชำระดอกเบี้ยได้โดยไม่จำกัดระยะเวลาและจำนวนครั้ง โดยผู้ลงทุนไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้อง 3. มีสภาพคล่องต่ำ เวลาขายตลาดรองอาจขาดทุนได้ 4. ได้รับชำระหลังเจ้าหนี้ทั่วไปทุกราย แต่ได้ก่อนผู้ถือหุ้นสามัญ ก็คือลำดับเท่ากับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ ซึ่งอาจได้รับหนี้คืนเต็มจำนวนหรือบางส่วน ตามจำนวนเงินที่เหลือจากการชำระเจ้าหนี้ลำดับก่อนหน้า ในกรณีที่บริษัทเลิกกิจการ 5. เป็นหุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงสูงซับซ้อน ที่มีความเสี่ยงในระดับที่ 7 ซึ่งสูงกว่าหุ้นกู้ทั่วไปที่อยู่ระดับ 1-5 6. ปรับดอกเบี้ยทุก 5 ปี ดอกอาจสูงขึ้นหรือต่ำลง ขึ้นอยู่กับผลตอบแทนพันธบัตร 5 ปีในช่วงนั้น 7. ไม่มีเงื่อนไขการผิดนัดไขว้หรือที่เราเรียกว่า cross default คือถ้าผู้ออกหุ้นกู้ไปผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้หรือสินเชื่อตัวอื่น ก็จะถือว่ายังไม่ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ Subperp ตัวนี้ ส่งผลให้ท่านต้องถือต่อ โดยไม่สามารถเรียกร้องให้มีการไถ่ถอนหุ้นกู้ได้ 8. กรณีไถ่ถอนก่อนกำหนด ผู้ลงทุนจะได้เงินต้นคืนทั้งจำนวน แต่อาจมี reinvestment risk เกิดขึ้น คืออาจจะเอาเงินไปลงทุนสินทรัพย์อื่นได้ผลตอบแทนไม่เท่าหุ้นกู้ตัวนี้ครับ และในกรณีเลวร้ายที่สุด หากบริษัทไม่ไถ่ถอนและเลื่อนชำระดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ และผู้ลงทุนไม่สามารถขายหุ้นกู้ในตลาดรองได้ ผู้ลงทุนอาจจะไม่ได้รับเงินต้นคืนหรือผลตอบแทนใดๆ โดยที่ท่านไม่สามารถเรียกร้องให้มีการไถ่ถอนหุ้นกู้ หรือฟ้องร้องกรณีเลื่อนจ่ายดอกเบี้ยได้ครับ คราวนี้เรามาดูลักษณะของ GC Subperp ที่จะออกรอบนี้กันบ้าง ผู้ออกคือบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทแกนนำธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท. มูลค่ารวมคาดว่าไม่เกิน 17,000 ล้านบาท ไม่มีกำหนดระยะเวลาครบอายุ โดยจะไถ่ถอนเมื่อเลิกบริษัท แต่ GC มีสิทธิ์ขอไถ่ถอนทั้งจำนวนได้ในวันชำระดอกเบี้ยใดๆ หลังจากครบ 5 ปี 6 เดือน หรือตามเงื่อนไขด้านภาษี เงินทุน หรือบัญชี อัตราดอกเบี้ย 5 ปี 6 เดือนแรกจะอยู่ที่ 5.25% และหลังจากนั้น ดอกเบี้ยจะเปลี่ยนทุกๆ 5 ปี โดยใช้อัตราผลตอบแทนพันธบัตร 5 ปีณตอนนั้น บวกด้วย Initial Credit Spread ซึ่งจะคงที่ตลอดอายุหุ้นกู้ และบวกด้วย Spread เพิ่มเติมที่ค่อยๆ ปรับขึ้นตามอายุของ perp ตามตารางทางขวานี้นะครับ นั่นแปลว่า ดอกเบี้ยหลังปีที่ 5 อาจจะปรับขึ้นหรือลงก็ได้ตามสภาวะตลาดนะครับ ดอกเบี้ยจ่ายทุก 6 เดือน โดย GC มีสิทธิ์เลื่อนการชำระดอกเบี้ยได้โดยไม่จำกัด แต่ก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่กำหนดไว้ด้วย เช่น เลื่อนแล้วจะไม่จ่ายเงินปันผล อันดับความน่าเชื่อถือหรือ Credit Rating ของ Fitch ของ GC Subperf นี้จะอยู่ที่ A บวก ขณะที่ของบริษัทจะอยู่ที่ AA Stable Outlook ระดับความเสี่ยงตามเกณฑ์กลตอยู่ที่ 7 จาก 8 ระดับ ในขณะที่หุ้นกู้ทั่วไปอยู่ที่ 1-5 ซึ่ง GC Subperf นี้จัดเป็นหุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงสูงซับซ้อน เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันหรือ PO ไม่รับจองซื้อผู้เยาว์จำนวนจองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 100,000 บาท คือซื้อเป็นเศษหลักหมื่นไม่ได้ เสนอขายวันที่ 4 6 9 11 12 ธันวาคม 2567 โดยสามารถจองซื้อได้ที่ธนาคารกสิกรไทย และสถาบันการเงินอื่นอีก 11 แห่ง วันที่ออกหุ้นกู้ 13 ธันวาคม 2567 หุ้นกู้ GC Subperf แตกต่างจาก Subperf ตัวอื่นๆอย่างไรบ้าง หุ้นกู้ GC Subperf มี call period ที่ยาวกว่า คือบริษัทสามารถใช้สิทธิ์ call หุ้นกู้ได้หลังครบ 5 ปี 6 เดือน ในขณะที่ Subperf ตัวอื่น ผู้ออกจะ call ได้หลังครบ 5 ปี ในกรณีที่ GC ไม่ใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนหุ้นกู้ หลังครบ 5 ปี 6 เดือน ดอกเบี้ยก็จะมีการปรับใหม่ แต่จะยังไม่มีสเปรด 0.25 เพิ่มเติม จนกว่าหุ้นกู้จะครบอายุ 10 ปี 6 เดือนนะครับ ในส่วนของการนับ Equity Credit นั้น GC มีเป้าหมายจะได้ Equity Credit 50% จากทั้ง 3 Rating Agency โดย Fitch และ Moody's จะนับเป็นส่วนของทุนให้ตลอดอายุหุ้นกู้ ในขณะที่ S&P จะนับไปถึง 5 ปี 6 เดือน นั่นแปลว่า ถ้าบริษัทไม่ไถ่ถอนเมื่อครบ 5 ปี 6 เดือน ทาง S&P จะไม่นับหุ้นกู้ Subperf ตัวนี้ให้เป็นส่วนของทุนอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นหนี้ทั้ง 100% ทำให้ระดับหนี้ของบริษัทเพิ่มขึ้น และมีโอกาสถูก downgrade ได้ครับ ความน่าสนใจของหุ้นกู้ GC Subperf อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าหุ้นกู้ทั่วไป การลงทุนใน Subperf มีความเสี่ยง แต่ต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นสามัญ อันดับความน่าเชื่อถือของ GC ที่ AA แนวโน้มคงที่ และของ Subperf ที่ A บวกจาก Fitch Rating หุ้นกู้ Subperf เหมาะกับผู้ที่รับความเสี่ยงหรือความซับซ้อนสูงได้ สามารถลงทุนระยะยาวได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงรายได้ประจำจากดอกเบี้ย เพราะบริษัทมีสิทธิ์เลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยออกไป และต้องการการกระจายการลงทุนที่หลากหลาย โดยแบ่งเงินบางส่วนมาลงทุนในหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ โดยผู้ที่สนใจลงทุนใน Subperf เป็นครั้งแรก จะต้องทำการทดสอบ knowledge test เพื่อทดสอบความรู้เกี่ยวกับ Subperf ก่อนเข้าลงทุนครับ คราวนี้เรามาลองดูกันว่า ผู้ออกหุ้นกู้หรือ GC คือใครทำธุรกิจอะไรบ้าง GC เป็นบริษัทแกนนำธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท.ดำเนินธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นครบวงจรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทยและเป็นบริษัทชั้นนำในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยมีผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ปิโตรเคมีขั้นต้น ขั้นกลาง โพลิเมอร์ และผลิตภัณฑ์เพื่อความยั่งยืน พลาสติกชีวภาพและเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษ ผลการดำเนินงานของ GC ธุรกิจของ GC มีความผันผวนตามวัฏจักรของอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โดยสำหรับงวด 9 เดือนแรกของปี 67 บริษัทมีรายได้จากการขายกว่า 470,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 4 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และมี Adjusted EBITDA 29,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน อย่างไรก็ดี บริษัทรายงานผลขาดทุนสุทธิรวมที่ 18,000 ล้านบาท สาเหตุมาจากการบันทึกการด้อยค่าของสินทรัพย์หรือ Impairment ของกลุ่มบริษัท Vencorex และบริษัท PTT Asahi Chemical จำกัด นอกจากนี้บริษัทยังได้ตัดสินใจยุติการดำเนินกิจการของบริษัท PTT Asahi Chemical ทำให้บริษัทรับรู้ผลขาดทุนราว 8,900 ล้านบาทในไตรมาสที่ 3 ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้งบไตรมาส 3 ขาดทุน และคาดว่าจะรับรู้ผลขาดทุนจากการตั้งประมาณการหนี้สินหรือ provision ประมาณ 3,000 ล้านบาทในไตรมาสที่ 4 โดยนี่เป็นแนวทางการปรับโครงสร้างธุรกิจที่ได้รับความท้าทายจากสภาวะการแข่งขันอุตสาหกรรม เพื่อให้พอร์ตโฟลิโอธุรกิจของบริษัทแข็งแกร่งขึ้น ในระยะต่อไปบริษัทคาดว่ายังคงเผชิญกับความท้าทายและความผันผวนต่อเนื่อง โดยบริษัทได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์โดยมุ่งเน้นการปรับพอร์ตโฟลิโอ โดยการพิจารณาจากความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจในกลุ่มต่างๆในระยะยาวที่มีต่อไปในอนาคต จุดแข็งของ GC GC เป็นบริษัทแกนนำธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท. ซึ่งปตท.เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัทคิดเป็นสัดส่วนกว่า45%และ GC เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทย และเป็นบริษัทชั้นนำในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกทั้งด้านขนาดและความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ GC มีแผนการสร้างการเติบโตในระยะยาวในธุรกิจที่มูลค่าสูงและคาร์บอนต่ำผ่านการเข้าซื้อกิจการ Allnex ในปี 2564 ด้วยขนาดธุรกิจขนาดใหญ่ทำให้ GC มีการผลิตที่ครบวงจรและต้นทุนการผลิตที่ต่ำมีกระแสเงินสดและอัตราส่วนกำไรจากการดำเนินงานที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับผู้ผลิตอื่นในประเทศ ความเสี่ยงของ GC ความเสี่ยงด้านความผันผวนของตลาดปิโตรเคมีและผลประกอบการและความเสี่ยงจากการบันทึกการด้อยค่าของสินทรัพย์หรือ impairment มาถึงจุดนี้ หวังว่าท่านนักลงทุนคงได้รู้จักกับ GC ทั้งตัวบริษัทและ Subperf ตัวใหม่ที่จะออกกันแล้วนะครับ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน โดยท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเอกสารประกอบการขาย จากเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ดูแลท่านอยู่ หรือโทร 02 888 8888 ต่อ 869 เพื่อสอบถามเพิ่มเติม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการลงทุน สวัสดีครับ